สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีไหนๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานประกาศรางวัล KAZZ Award สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นไปเมื่อวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ซึ่งภายในงานพบกับดารา ศิลปิน และอินฟลูเอนเซอร์มากมาย ที่ตบเท้าเข้าร่วมเดินพรมแดงกันอย่างคับคั่ง และมอบโชว์สุดพิเศษให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้อย่างจุกๆ ซึ่งงานนี้คุณนกอัทธนี ปั่วเฮงทรัพย์ ผู้บริหารแบรนด์เสื้อผ้าเด็ก Lalune ที่นอกจากคุณนกจะเป็นสปอนเซอร์ของงานแล้วเจ้าตัวยังได้ควงแขนน้องเอย่า หรือเด็กหญิงเอยาดาศรีสุขวัย แปด ขวบ ซึ่งปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการซุปตาคิดติดดาวทางช่อง ห้า ไปร่วมเดินพรมแดงและเดินแฟชั่นโชว์โชว์ความสวยงาม และลวดลายการตัดเย็บของเสื้อผ้าจากแบรนด์ Lalune อีกด้วยค่ะ
วันนี้นะคะ นกนะคะแล้วก็น้องๆแบรนด์ Lalune นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากทาง KAZZ Award นะคะ เป็นปีที่ ห้า แล้วนะคะ ที่เรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง KAZZ นะคะ ปีนี้นกนะคะก็พาน้องๆนะคะโมเดลนะคะจำนวน สิบห้า คนนะคะ มา present collection นะคะ Somewhere เอ่อ Somewhere Over the Rainbow ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นความสดใสนะคะ ที่จะสื่อสารออกไปว่าเด็กไทยของเรานะคะ มีความน่ารักและความสดใสแบบยังไงนะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะ ก็มีน้องศิลปินนะคะ ของรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ ก็คือน้องเอย่าอายุ แปด ขวบนะคะ วันนี้ก็เป็นเพลงของน้องกับคุณแม่เลยค่ะ
อยากให้น้องเอย่าพูดเลยค่ะวันนี้ได้มาร้องเพลง
อ่าพูดเรื่องเพลงของตัวเองพูดดังๆแป๊บนึงนะ เอาพูดดังๆเลย เพลงเราเป็นไงบ้างคะวันนี้เพลงเรา
เพลงหนูนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกม เพราะว่าแม่หนูชอบใช้นู่นใช้นี่แล้วก็หนูก็จะแบบว่าเออเล่นเกมอยู่แป๊บนึงนะคะคือแบบ เพราะว่าตอนนั้น บางทีก็เล่นเกมเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวตายอะไรแบบนี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วคือแม่หนูก็จะชอบไปแบบว่าแม่หนูชอบให้ไปแบบว่าเก็บของให้ไปใช้นู่นใช้นี่ แล้วคือหนูก็ไม่ว่างเพราะว่าหนูเล่นเกมอยู่
<chuckles> เรียกได้ว่านะคะ เป็นตัวแทนนะเด็กๆเลยที่แบบเด็กยุคใหม่ใช่ไหมชอบเล่นเกม แล้วบางทีก็จะแบบว่ามีขัดกันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ทางน้องเอย่านะคะ เจอกับโปรดิวเซอร์นะคะพี่อุ่นเป็นยังไงบ้างเอ่ยพี่อุ่นวงเรนโบว์อะค่ะ ได้ได้คุยอะไรบ้างถึงได้ออกมาเป็นเพลงโอ๊ยแม่แบบเนี้ย
ก็ เอ่อคือหนูก็ตื่นเต้นนะคะที่ได้เจอพี่อุ๋นค่ะ
ค่ะ แล้วหนูได้บอกอะไรพี่อุ่นคะถึงได้ออกมาเป็นเพลงโอ๊ยแม่แบบเนี้ย
ไม่ได้บอก
หนูบอกว่าบอกว่าหนูอยากจะเอาเพลงที่แบบสนุกใช่ไหม อ่าแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
feel ลูกทุ่งยุคใหม่ประมาณเนี้ยค่ะ ยังเลยค่ะว่าเพเพลงเนี่ยเพิ่งจะแต่งแล้วก็แบบน้องก็คือเพิ่งจะซ้อมมาเลยเพื่อให้ทันกับงาน Cat Award เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือแบบน้องมีความสามารถมากๆค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเชิญนะคะ แบบว่าเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ มาเล่น เอ็ม วี ร่วมกับน้องด้วย แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะอ่าแล้วก็จะมีการถ่ายแล้วก็ปล่อย เอ็ม วี ไปอีกครั้งหนึ่ง
ก็ฝากเพลงด้วยนะคะ
ชื่อเพลงอะไรเอ่ยพูดดังๆเลยค่ะ
โอ๊ยแม่ค่ะ
อ่าเอย่าลองลองท่อนแบบฮุกแบบนิดนึงได้ไหมโอ้ยแม่หนึ่งสองสาม
โอ้โอยแม่ โอ้โอยแม่ ลูกจะแย่มีอะไรแชร์กันหน่อยดีไหม จันทร์ถึงศุกร์ไปเรียนก็ตั้งใจ เช้าก็ปลุกท้อฟรีๆง่ายๆ จะวันดีวันไหน ก็ภูมิใจที่เป็นลูก
ค่ะก็เป็นก็ฝากเพลงน้องเอย่านะคะ ติดตามได้ในซุปตาคิดติดดาวนะคะททบห้าแล้วก็นกก็ฝากคอลเลกชันของแบรนด์ Lalune นะคะ เด็กไทยของเรานะ วันนี้เก่งมากๆ น้องที่อายุน้อยที่สุดนะคะ ก็แบบสามขวบเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ